อยากแต่งตัวดูดีมีสไตล์ทำง่ายๆทำตาม 5 ข้อนี้ได้เลยนะครับ 1. การเลือกสีนะครับ ควรเลือกสีที่เป็น earth tone นะครับ โทนสุภาพ โทนเย็นๆ สบายๆ นะครับ เช่นสีพาสเทล สีคลาสสิก โทนอบอุ่น เช่นสีขาว สีเทา สีน้ำตาล สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้ลุคของคุณเนี่ยดูแพงขึ้นเลยนะครับ2นะครับ ใส่เสื้อผ้าที่พอดีตัวนะครับ ไม่รัดรูปและไม่หลวมจนเกินไปนะครับ แต่ว่าทรงเสื้อผ้าเนี่ยจะต้องยังดูทะมัดทะแมงอยู่นะครับ 3. การเลือกเครื่องประดับนะครับ ควรเลือกเครื่องประดับที่พอดีพอดีไม่เวอร์จนเกินไปนะครับ ควรจะเป็นสร้อยเส้นเล็กๆ ต่างหูเล็กๆนะครับ match กับนาฬิกาเล็กๆ อย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับ ส่วนท่านผู้ชายนะครับอาจจะเป็นเข็มขัด match กับนาฬิกาแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ จะทำให้ลุคของคุณเนี่ยดูแพงขึ้นดูเรียบร้อยขึ้นดูสะอาดขึ้นนะครับ 4. การเลือกรองเท้านะครับ ควรเลือกรองเท้าที่ใส่สบายๆนะครับ เหมาะกับเท้าของตัวเองเนาะ เช่นรองเท้าหนังรองเท้าหุ้มส้นหรือจะเป็นผ้าใบก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผ้าใบเนี่ยตีแนะนำให้ผ้าใบเนี่ยสี match กับชุดนะครับ และข้อ 5สำคัญมากๆเลยครับ การดูแลผมและการดูแลผิวเนาะจะทำให้คุณเนี่ยดูเด็กลงดูสุขภาพดีนะครับ ดูสะอาดนะครับ ดูน่ามองมากๆเลย การแต่งตัวนะครับไม่จำเป็นต้องแต่งตัวที่แพงนะครับ แต่เน้นความสะอาดเน้น clean clean เลือกสีให้เข้ากับร่างกายของเรานะครับผมก็จะทำให้ลุคของเราเนี่ยดูแพงดูเรียบร้อยขึ้นมาได้เลยนะครับ